ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ผมDoYumMySTarนะครับและตอนนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า อาร์ วี นะครับผม อาร์ วี อาร์ วี ใช่แล้วทุกคนได้ยินไม่ผิดนะ อาร์ วี นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่น อาร์ วี กันบ้างนะครับเนื่องจากลูกเพจนี่ขอมากันเอ่อแบบที่ถึงอะนะเออไหนๆก็ ลูกเพจก็ตามมากด เอ่อกด Subscribe กดติดตามนะครับผมช่องDoYumMySTarนะครับผมเราก็จะมาตอบแทนลูกเพจด้วยการเล่น อาร์ วี นะครับผมมาสักแมตช์หนึ่งแล้วกันผมเพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าเอ่อ meta ตัวใหม่อะไรมันมีอะไรบ้างเนี่ยผมเดี๋ยวดินี่ไหมตัวละครยังตัวเก่าๆอยู่เลยเห็นไหมเออเห็นเพื่อนบอกว่ามี skin ไอเซนกาด้วยเดี๋ยวดูสิ เฮ้ยโอ้โคตรเท่เลยสุดยอดไปเลยดำๆต้องกดไงอะ ตั้งแก้ไขอันนี้เหรอ โหลบช่วยเลือกอ่ะอ่ะเลือก Preyta ให้หน่อยแล้วกันโอเค อ่าโอเคฮะเราจะมาเล่นมหาเทพ Preyta กันนะครับผม <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันมันนงมัน nerf อะไรบ้าง meta เป็นยังไงฮะผมก็ ไม่เล่นนานแล้วฮะกดเลยแล้วกันนี่ เฮ้ยฉันจะเล่น mage อย่าแย่งฉันฉันจะเล่น mage กดแล้วไม่รู้ไม่รู้กดแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เอาละฮะฝั่งเรานะครับก็มีมีน่าไวโอเลตซานิสโซเซียน Preyta นะครับผมส่วนฝั่งโน้นมีนาคอสมอทอสอินเฟอร์โน ทิดซิลเออ อ่านชื่อ skin ทำไมเรา อ่าไม่เล่นนานโอเคปะลุยแต่ฮีโร่ฝั่งฝั่งเราเนี่ยดู basic มากเลยนะ ฝั่งนู้นดูแบบโอ้โห โหดกันเหลือเกินไม่ basic เลยนะฝั่งนู้น ก็ผมไม่ได้เสียงเกมเราผมคิดเองวะเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดเสียงแล้วเนี่ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ เอ้ยซิลซิลซิล เอ้ยเดี๋ยวตอนแรกผมเห็นซิลเป็น skin ไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้สิผมไม่เห็นเฉยเลยสงสัยมันยังไม่โหลดหรอมั้ง เอาละฮะดาซี่ฮะเราเจอกับดาซี่เอ้ยอะไรดาซี่เอ้ยอะไรไปออกไปไปออกไปตีขนาดนี้แล้วไม่ไปอีก เฮ้ยเอาดิเอาดิขนาดนี้แล้วอ่ะ อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้บูฮะไม่เป็นไรเฮ้ยฝั่งนู้นทำไมเขาเข้มจังเลยอ่ะ นี่แน่โดนโดนโดนเวฟแรงไหมล่ะ ออกไปอุ้ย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 ไกลเกินไกลเกิน โอ้ยใครเขาซิ่งรถเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะซิลไม่ได้ฟาร์มเหรอแล้วใครฟาร์มอ่ะทีมนู้นออนาคอสนี่หว่าเออบูม มา ulti ผมมาแล้วอุ้ยเขาได้เอพิโซดากอนฮะ เฮ้ยโดยแล้ววะเนี่ยอ้าวอ้าวซิลซิลอ้าวผมกวนตีไปแล้วอะแย่ละ <laughs> ฟรีเสียฟรีอ่ะอ้าวไม่ฟรีเว้ยไม่ฟรีเออไม่ฟรีได้สอง ได้สองอืมเอาดิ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 อุ้ยนิดเดียวโอ้นิดเดียวเอง อุ้ย เฉียดบ้าเอ้ยนี่เนี่ยเวฟอุ้ยเกือบตายไปดีดาซี่เกือบตายไปดี เกือบตายไปดีดาซี่เอ้ยโอ้โหโอ้ช่วยช่วยช่วยแชร์ damage ช่วยแชร์ damage เฮ้ยซิวซิวเข้าหลังซิวเข้าหลัง ไปไหนซิวไปไหนซิว มาดิซิวมามาดิมาบอกให้มาไงมาดิมาซิวซิว โบโอ้โหบางคนจะบอกว่าเอ้ย Preyta มันช้านานจังวะเออมันก็ไม่แรงดิมันช้าไม่นานอ่ะ <laughs> ก็เหมือนดาซี่ไหมอ่ะเออนั่นแหละเหมือนกันแหละ skill ไม่นานมันก็ไม่แรง โบโบสวย เฮ้ยขนาดนั้นเลยเออ เอ้ยนาคอใจเย็น เพื่อนไม่นะเพื่อนตายหาหมดเลย อืมเอาดิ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 อือ วู้ double kill โอ้ผมต้องเอาป้อมคืนไม่งั้นผมไม่มีตังค์แน่นะครับผม ด้านบนฮะนาคอสตัว ตัวที่ผมเกลียดที่สุดฮะมันล้วงผม อืมตาย วัดไม่น่า carry วัดกันไหมใคร carry ที่แท้จริง ผมเล่นผมไม่เคยออกตัดฮิวเลยนะปกติอะ ผมเลยรู้สึกแปลกๆหน่อย <laughs> เอ้ยแตก บัตรแบลดไปเด้บัตรแบลดอืมอืมไปไหนไปไหนไปไหน double kill double kill ครับผมช็อตดียังไง เออมาดี come on come on ไวโอรู้จัก skill Preyta ไหม skill ในตำนานเอาเฮ้ยเพื่อนตายนี่หว่าแย่ละ ulti ผมไม่มีฮะ ulti ผมต้องรอ ulti เฮ้ยผมแอบพุ่มเนี่ยผมเนียน skill เออ skill โซนเราเยอะอืมโซนโซนโซนพื้นที่เพื่อเอาป้อมนะครับผม เฮ้ยเอออะไรอืม กวนตีแล้ว ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไปไหน มีหน้า ไงโอ้โห อะไรอะสารนี้สารนื้อเหงาอะไรวะเนี่ย <laughs> ภาษาอะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจโว้ยไม่เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยช็อตนี้ละสวยตัวนี้โอ้ยตัวขี้หลักอุ้ยสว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 ยกดไลค์กดไลค์เลยกดไลค์เออกดไลค์กดไลค์ ตัวนี้ผมเกลียดที่สุดนะ อุ้ยอะไรล้วงเหรอล้วงเหรอ Preyta ด้วยเอ้ย Preyta ด้วยตายซะ <laughs> นาคอสนะนะเห็นไหมนาคอสอะตัวเบลอเลย <laughs> นาคอสตัวเบลอเลย เอ้ยสวยเอ้ยอุ้ยคอได้สวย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 โอ้นาคอสตัวนี้เขาอืมเขาไม่ระมัดระวังฮะเอ้ยดาซี่เนียนไปไหนดาซี่ ไปไหนดาซี่ไปไหนไปไหนเอ็งอะไปไหนไปไหนคุยกันก่อนดิไปไหน ไปไหนอือพ่นแม่งเลยอือ ความแค้นของมังกรน่ะเอาเฮ้ยตรงกลางโอ้ไม่นะ ได้ได้ <laughs> วิ่งสกไกลเลยว่าเอ้ย ไปไหนไปไหนเล่าไปไหนเองอะไปไหนอีกตัวไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนเออโอ้โหได้แค่นี้แหละ <laughs> ผมว่าเราต้องอออแล้วต้องอแล้วจริงต้องอออป้อมแล้ว ยังไงฮะข้างล่าง เฮ้ยแย่ละผมโดนอันตีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแย่ละแย่ละแย่แล้วเฮ้ย เฮ้ยซิวอ้าวเรียบร้อยดิเงี้ย <laughs> เรียบร้อยดิ สวยสวยสวยทุกคนสวยโอ้ซีซีเราเยอะสวยทุกคน รวมพลังเราก็ชนะ โอเคเรารวมพลังกันเท่านั้นเราก็ชนะ เออกลับบ้านไปใครใครเลื่อนโลกลับบ้านไป ยังไงฮะตอนนี้เกมตึงเหลือเกินผมไม่รู้ว่าผมอัดจอไปเนี่ยมัน <laughs> มันเกมตึงอ่ะมันหลายนาทีแล้วนั่นเนี่ยเออเดี๋ยวกลัวอัดไปแล้วแม่งอัดไม่สำเร็จอ่ะ แม่งแย่นะ <laughs> แบบเมมเต็มเลย <laughs> เมมเต็ม <laughs> น้ำตาไหลเลย ผมนี่ไม่ไม่เลย ไปไหนกันเหรอคะ ก็เดฟสิครับแม่คลิป คลิปมันดันคลิปมันดันไง ไม่เข้าใจก็คลิปมันดัน ผมช่วยไม่ได้ว่ะแย่ละ เฮ้ยเพื่อนชีพหายแล้วไอ้ไอ้ยา มาดิ เอ้ย เอ้ยเอ้ยอ้า อะไรวะเนี่ย มันลึกไปอ่ะผมไม่สามารถเข้าได้จริงๆเว้ย อ้อเรียบร้อย <laughs> เกมแรกก็ดาวตกเลยวะเนี่ยน้ำตาไหลเลย ก็ประมาณนี้ฮะแพ้ แพ้ครับ ผมได้แค่นี้จริงๆครับ <laughs> ชื่อผมแพ้ครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนผมDoYumMySTar ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs>
Bunny, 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 try me, try me, try me, bunny, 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 war is like a party, bunny, bunny, bunny.